สวัสดีค่ะ วิชาประวัติศาสตร์นะคะ กับครูเตยนะคะ วันนี้ครูเตยจะมาอธิบายวิธีการทำใบงานนะคะ เป็นใบงานประจำสัปดาห์ทั้งสามสัปดาห์นะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึง สามสิบเอ็ด มกราคมนะคะ ที่เรา work from home แล้วก็ learn from home นะคะ ใบงานทั้งสามสัปดาห์ของเราหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ มีทั้งหมดสามแผ่นนะ มาดูกันค่ะ แผ่นแรกเป็นใบงานประจำวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า นะคะ มกราคม ให้นักเรียนเขียนชื่อใบงานทุกๆแผ่นนะคะ เพราะถ้าใบงานไหนของนักเรียนเนี่ย ขาดหรือหลุดออกจากที่เราเย็บมุมนะ คุณครูจะได้รู้ว่าใบงานนี้เป็นของใคร และคุณครูจะได้ให้คะแนนถูกคนนะคะ แผ่นนี้นะคะเป็นหัวข้อบุคคลสำคัญในท้องถิ่นนะคะ บุคคลแรกก็คือ พระศรีพนมมาศนะคะ คุณครูก็จะให้เนื้อหามาให้พวกเราเนี่ยอ่านนะคะ แล้วก็ทำแบบฝึกหัดก็คือให้กากบาทหน้าคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยทำให้ครบทุกข้อนะคะ ถัดมาใบงานประจำวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสอง มกราคมนะคะ อ้างอิงจากใบงานแผ่นที่หนึ่งนะ ก็คือยังคงใช้เนื้อเรื่องเรื่องเดิมนะคะ แล้วก็ให้เราเนี่ยอ่านเรื่องพระศรีพนมมาศและเขียนคำตอบลงในช่องว่างให้ถูกต้อง ถ้านักเรียนอ่านอย่างเข้าใจนะ คุณครูเชื่อว่าพวกเราทำได้แน่นอนค่ะ เพราะว่าแบบฝึกหัดนี้ไม่ยากเลย และใบงานประจำวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเก้า มกราคมนะคะ ยังอยู่ในเรื่องบุคคลสำคัญในท้องถิ่น บุคคลสำคัญท่านนี้คือ ท้าวสุรนารีหรือคุณหญิงโม ชาวโคราชจะเรียกกันว่าย่าโมนะคะ คุณครูก็จะมีเนื้อหามาให้อ่านเหมือนเดิม แล้วก็ให้เราเนี่ยเขียนคำตอบลงในช่องว่างให้ถูกต้องให้เรานะคะทำให้ครบทุกๆข้อเลยนะคะ วันนี้ครูเตยก็มีใบงานเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้นักเรียนทุกคนหมั่นล้างมือให้สะอาด และดูแลสุขภาพของตนเองนะคะ แล้วพบกันที่โรงเรียนค่ะ